Hi guys, it's Nora ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องนะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมานำเสนอวิธีการใช้ Symbol Spray ใน Adobe Illustrator หรือ เอ ไอ Symbol ก็คือสัญลักษณ์ Spray ก็คือ สเปรย์นี่แหละแบบ ทีนี้ก็อยากจะให้มาเปิดเจ้าตัวซอฟต์แวร์ เอ ไอ กันเลยนะจ๊ะ จะได้ดูไปพร้อมๆกันว่าเจ้า Symbol Spray เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของหน้าต่างนี้เด้อ อ่ะ สักครู่นะจ๊ะแม่ นี่จ้ะ มันจะอยู่บริเวณนี้ เห็นไหม มันจะอยู่ฝั่ง Toolbox ให้เราไปสังเกตฝั่ง Toolbox ได้ก็คือฝั่งซ้ายมือสุดของหน้าต่าง เอ ไอ นี้เนาะ และนี่ก็คือ Symbol Spray Tool มีคีย์ลัดว่า Shift S ถ้าใครอยากจะแบบเอาเร็วเนาะ ทีนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ลองพิมพ์คีย์ลัดดูบ้างดีกว่า ฝึกไว้ อ่ะ มา Shift S เลย ปึ๊บ เห็นไหมตรงหน้าต่างมันจะมีเหมือนเป็นรูปแบบขวดสเปรย์แล้วก็มีวงกลม ขนาดวงกลมเนี่ยเราสามารถปรับลดเพิ่มได้ อ่ะ ถ้าเราอยากจะลดขนาดของมันให้เล็กลง เราก็แค่คลิกตรงบอใบไม้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมหัวเปิดอะ กดลง ถ้าเราเพิ่มขนาดเราก็ไปที่ตรงลอลิง จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด แต่ต้องเป็นเวอร์ชันอังกฤษนะ อันนี้แค่พูดแบบให้เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ตรงไหนนะจ๊ะ อ่ะอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ เราลดขนาดแล้วใช่ไหม เมื่อเราลองคลิกเข้าไปดูนะ ปึ๊บ มันจะขึ้นว่า please select a symbol from the symbols panel first นั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะใช้งานเจ้า symbol spray ได้เนี่ย เราจะต้องเลือกสัญลักษณ์จากฝั่ง panels ที่อยู่ฝั่งขวามือของเราก่อน เป็นไงล่ะจ๊ะ ง่ายใช่ปะล่ะ โอเค ทีนี้เราลองมาดูว่าสัญลักษณ์ของ symbol เนี่ย คืออะไรในฝั่ง panels มันก็จะคือตัวนี้เด้อ นี่ที่มันขึ้นมาว่า symbol มันเป็นเหมือนรูป รูปไพ่โพปะ ไม่เคยเล่นไพ่อ่ะ เออ อ่ะ คลิกเข้าไปปุ๊บ นี่แหละคือความมหัศจรรย์ อันนี้มันจะเป็นหน้าต่างสัญลักษณ์ที่เราเลือกได้เลย ปุ่มหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตเลยนะก็คือปุ่มตรงนี้ ล่างสุด Symbol Libraries Menu มันไม่ได้มีแค่นี้สัญลักษณ์ในการใช้งาน นี่คือหัวข้อที่เราสามารถใช้ได้หมดเลยจ้ะแม่ เออ เป็นไงล่ะ และอย่างที่เราบอกไปหลายๆครั้งว่า เอ่อ เครื่องมือหรือคำสั่งอะไรที่อยู่ในฝั่ง Panel ถ้าเปิดแล้วไม่เจอเหมือนเรานะ ไม่ต้องตกใจ ก็มาตรงนี้เลย เนี่ย Windows เนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ได้เลย Symbols นี่การติ๊กถูกของมันแล้วแสดงว่ามันเป็นคำสั่งที่เรียกขึ้นมาแล้วฝั่ง Panels อ่ะ ถ้าเราแบบติ๊กมันออก มันก็หาย ถูกปะล่ะ แล้วก็ติ๊กถูกใหม่ปุ๊บ มันก็โผล่มาเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้ลองมาดูเจ้าตัวเมนูต่างๆที่แบบสามารถใช้งานได้อีกดีกว่านะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะลองใช้เจ้าคำนี้ดูดีกว่า นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่แบบเพิ่งจะมาใช้ก็ใช้ไปพร้อมๆกันเนาะ อ่ะไหนลองคำว่า celebration ดูสิเป็น symbol แบบไหน โอ้ยน่ารักปาจิงโก้มากแม่ อ่ะ เราก็แค่เลือก symbol ที่เราต้องการ อ่ะ เราอยากได้ mask แล้วเราก็มาจิ้ม จิ้ม drag เข้าไปทีเดียวนะ ปึ๊บ ว้าว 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 เป็นไงล่ะจ๊ะ เป็นไงล่ะจ๊ะ อยากให้ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม มันยัง เรารู้สึกว่ามันยังเป็น compound box อยู่ ก็คือว่าเหมือน object ทุกตัวถูกรวมเป็น object เดียวกันหมดเลย มันจะไม่สามารถแยกกันใช้ต่างคนต่างใช้ได้ แม้มันจะมีสีวัตถุในเนี้ย วิธีแยกมันนะ ง่ายมาก ไปที่คำว่า object ตรงฝั่งเมนูบาร์ แล้ว expand มันซะ แล้วก็โอเค มันก็จะเริ่มเคลียร์ เขาเรียกว่าเคลียร์เป็น object ของแต่ละชิ้นออกมาแล้ว ถ้าอยากจะแยกให้มันชัดเจนขึ้นไปอีกนะ เราก็ต้อง expand อีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็โอเค อ่ะ ทีนี้แหละ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม เราเริ่มเห็นเป็นตัวนี้แล้ว เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่เหมือนเริ่มเห็นเป็น เอ่อ เริ่มเห็นความ เขาเรียกว่า ความแตกต่าง ไม่ใช่ความแตกต่าง เริ่มเห็นวัตถุแต่ละอย่างชัดเจน เส้นเวกเตอร์เริ่มแยกมันออกมาได้แล้ว เราก็ต้อง ungroup วิธี ungroup ก็แค่คลิกขวาตรงเมาส์แล้ว ungroup มันซะ ทีเนี้ยมันก็จะเริ่มแยกออกมาเป็น object ทีละ object ได้แล้ว เฮ้ย นี่มันแทบจะเป็นวิธีลัดที่ดีมากเลยนะ ถ้าใครเหมือนแบบว่าลองใช้เจ้า Symbol Spray นี้ดูอะ เป็นไง ง่ายไหม ง่ายมากแม่ แต่ว่าวันนี้อ่ะ ไม่ได้จะมาสอน symbol ที่มีสำเร็จรูปนะจ๊ะ เฮ้ย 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 ตื่นเต้นปะล่ะ วันนี้เนี่ยอยากจะมาสอน symbol ที่สร้างด้วยตัวเองมากกว่า ก็คือเหมือนแบบเราสร้าง object ขึ้นมาหนึ่งชิ้น แล้วเราก็เอา object หรือวัตถุหนึ่งชิ้นของเราอะไปเป็น symbol ในนี้แทน เฮ้ย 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 พูดแล้วอึ้ง พูดแล้วอึ้ง เฮ้ย อึ้งเอง เออเอง พูดเอง โอ้ย อะ เดี๋ยวลองมาสร้าง object ก่อนหนึ่งชิ้น เราจะสร้างแบบง่ายๆเลยนะ สมมติว่าได้มาแล้วหนึ่ง object โอ้ object แล้วเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเรามองข้ามเจ้าส่วนนั้นไปก่อนดีกว่าเนาะ แป๊บนึงนะอ่ะขอเลาหน่อยก็แล้วกันให้มันแบบดูมนมน เหมือนแบบดู abstract abstract นิดนึง โอเค วิธีสร้าง symbol เราก็แค่ไปที่ symbol ตรงฝั่ง panel ปกติ แล้วเราก็ drag เจ้า object ทั้งหมด รวมให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกัน ก็แค่ลากมันเข้าไปใน symbol นั้น แล้วเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีสัญลักษณ์บวกสีเขียวๆอยู่เห็นปะปึ๊บ new symbol แค่นี้เราก็ตั้งชื่อ symbol ได้เลย มันจะเป็น symbol option ให้เราเลือก เดี๋ยวเราก็จะเป็น flower นี่มันเห็นเห็นตัว i ตรงนี้ไหม มันเขียนว่า movie clips and graphic are tags for Flash import. There is no difference between these two symbols in Illustrator. อืม มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเนาะในการใช้ export type เพราะฉะนั้นเราก็โอเคไปเลยจ้ะแม่ แล้ววิธีสังเกตการที่มันเป็น symbol แล้วมันจะขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็น mark ตัวบวกอยู่ตรงกลาง symbol ที่เราเลือกใช้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูซิว่า symbol แบบนี้จะทำอะไรได้บ้าง แล้ววิธีสังเกตเลยคือว่า symbol ที่เราสร้างมันแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงบริเวณ panels นี้เนาะ เห็นปะ แล้วก็เป็นรูปบวกด้วยเหมือนเราแบบบวกตัว symbol ไปแล้ว ง่ายง่ายเลย เราก็ไปที่ symbol ตรงฝั่ง toolbox หรือ shift S ปุ๊บ แล้วเราก็ตึง ตึง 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 อ่ะ เพิ่มขนาดหน่อย อ่ะ กด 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 อ่ะ ตึง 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 เฮ้ย เป็นไงล่ะแก น่ารักไปอีก และวิธีมันยังเป็น compound box อยู่ใช่ปะ เหมือนที่บอกก็มาที่ expand เลยนะจ๊ะ เพื่อให้มันแยกตัวกันก่อน อ่ะ มันก็ยังเป็น symbol อยู่ มันแต่ว่ามันจะเป็น symbol ที่เริ่มแยกกันแต่ละตัวแล้วเห็นปะ แต่ว่ามันยังเป็นเจ้าตัวนี้อยู่ เราอ่ะจะชอบแก้โดยการที่ว่า มา expand อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มันก็แล้วก็ค่อย ungroup ungroup พวกมันทั้งหมด แล้วมันถึงจะแยกออกมาเป็นละ object ทีละ object ได้ อันนี้คือวิธีที่เราถนัดเนาะ แต่ถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยแล้วแต่ส่วนบุคคลนะจ๊ะ อันนี้ไม่ว่ากัน แล้วเราก็มาปรับแต่งได้เนอะแม่ เฮ้ยเลิศไปอีกอ่ะ เป็นไงล่ะ มันเป็นวิธีลัดที่เหมือนแบบว่า มันเป็นวิธีลัดที่เขาเรียกว่าสามารถแบบใช้ได้กับงานที่ Object เหมือนกัน แต่อาจจะแค่ต้องการต้องการเขาเรียกว่า composition ที่ต่างกัน หรือว่าไซส์ที่ต่างกันนิดนึง แล้วก็ค่อยมาแบบดัดแปลงตกแต่งภายหลังก็ได้ เออ ก็เป็นอะไรที่เก๋คูดไปอีกเนาะ อืม ปังปาไปดุนเย่ไปอีกจ้า โอ้ย หลงรักอีกหนึ่งเครื่องมือแล้วสิเนี่ย อ่ะ แล้วก็แต่งนิดแต่งหน่อย เฮ้ย คือแบบดีอ่ะ ฉันชอบมากเลยนะเนี่ย จู่ๆก็ชอบ ก็เหมือนที่บอกนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ใช้เจ้าเครื่องมือตัวนี้เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่าเคยพูดไปว่าจะมาสอน แล้วก็ต้องมาสอนให้ได้ โอเค นี่ก็คือการใช้ Symbol Sprayer ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะจ๊ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ว่าเราจะสอนอะไรในคลิปต่อไปก็กดกระดิ่ง Subscribe ไว้ก็ได้นะจ๊ะ ที่ช่องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ถ้าสนใจอะไรใดๆก็ทักมาสอบถามได้เด้อ สำหรับวันนี้ก็บาย ต้องลองนำไปในใช้นะ มีประโยชน์โคตรๆ